สวัสดีครับทุกคน เงินคืนตามกรมธรรม์ประกันภัย แล้วก็ เงินสินไหมประกันชีวิตเนี่ยนะฮะ ได้รับยกเว้น ไม่ต้องให้เสียภาษีตามประมวลรัษฎากรนะครับ อีกอย่างหนึ่ง เงินสินไหมประกันชีวิตเนี่ยฮะ เมื่อผู้ทำประกันตายเนี่ย เงินสินไหมประกันชีวิตตรงนี้ ไม่อยู่ในข่ายบังคับคดีที่เจ้าหนี้จะยึดได้นะฮะ แล้วก็ยังมี กรณีที่ เงินสินไหมประกันชีวิตเนี่ย เอ่อเป็นทรัพย์มรดกหรือไม่เนี่ยนะฮะ เคยมีแนวคำตัดสินของศาลสูง บอกว่าเงินสินไหมประกันชีวิตเนี่ยไม่ใช่ทรัพย์มรดกนะฮะ แต่ถ้า ผู้รับประโยชน์ ตายก่อนผู้เอาประกันเนี่ย เงินสินไหมประกันชีวิตก็จะตกกลับไปเป็น กองมรดกของ ผู้ทำประกันนะฮะ ไม่ใช่ตกไปเป็นกองมรดกของผู้รับประโยชน์ แนวคำตัดสิน ที่ผมเอามา เล่าสู่กันฟังเนี่ย มีแนวมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า แล้วนะฮะ วันนี้ก็ เอาเท่านี้ก่อนฮะ เอาเรื่องที่เป็นประโยชน์ มาเล่าสู่กันฟัง ก็จะมาเล่าให้ฟังบ่อยๆนะครับ วันนี้ผมทนายด้วงสุเชนทั่วทิพย์ ขออนุญาตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ